ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC เด้ออ่ะนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ ตรวจเช็ค ท่อทางเดินน้ำมันเครื่องไปดูผังวงจรทิศทางนะครับ การเดินของน้ำมัน หล่อลื่นนะครับสำหรับ Honda Click 110i คันนี้นะครับที่ได้ทำการผ่าเครื่องนะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนผ่านะ ผมจะถ่ายคลิปตอนประกอบให้ดูทุกช็อตทุกตอนเลยนะครับเพื่อนๆเอามาเริ่มกันตอนแรกเลยนะครับ สาเหตุที่จะต้องทำการนะครับผ่าเครื่องก็คือรถคันนี้ได้เกิดอุบัติเหตุมานะครับ ทำให้แคร้งเครื่องเกิดแตกหักนะครับ น้ำมันรั่วซึมนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ จะเชื่อมก็ไม่คุ้มนะครับ จะใช้กาวอุดก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องทำการผ่าเครื่องนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแคร้งเครื่องด้านขวานั่นเองนะครับ ทีนี้ในเคสนี้นะครับ ผมจำเป็นจะต้องทำการไล่ตรวจสอบท่อทางเดินน้ำมันเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า แคร้งที่ได้มาเป็นแคร้งมือสองนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยที่กรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องของ Honda Click 110i นะครับ เวลาประกอบก็ประกอบอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ให้ใส่ไส้กรองเข้าไปก่อนตามด้วยสปริงนะครับ แล้วก็ตามด้วยฝาปิดน็อตเบอร์ 17 ตัวนี้ นะครับ น็อตถ่ายน้ำมันไม่ใช่น็อตถ่ายสินะครับเบาผิดพี่น้องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่บริเวณขาตั้งนะครับ ขาตั้งคู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ จะอยู่บริเวณขาตั้งคู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ นี่อยู่มองนี่แหละครับพี่น้องนะครับอ่ะนะครับ ทีนี้ในเมื่อเรารู้นะครับทิศทางเรารู้นะครับว่าไส้กรองอยู่ตรงไหนแล้ว เราจะทำการถอดเปลี่ยนรางนะครับ ทุกๆ 10,000 กิโลก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ นะครับ เบิ้งคักๆพี่น้องเบิ้งเอานะครับ เห็นบอนะครับ น้ำมันเข้ารูด้านล่างนะครับ แต่ว่าท่อดูดน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้นะครับคำถามคำตอบนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าถ้า น้ำมันเครื่องเราขาดระดับลงไปนะครับ ท่อน้ำมันเครื่องอยู่สูงๆนะครับ ท่อดูดอยู่สูงๆจะดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อลื่นเครื่องยนต์ได้ไหม อันนี้ฝากไปพิจารณานะสำหรับท่านที่ เครื่องยนต์หลวมแล้วนะครับ เน้นเติมน้ำมันเครื่องเอาบ่อยๆนะครับ ไม่ค่อยอยากจะทำเครื่องก็นะครับ ระวังน้ำมันเครื่องขึ้นไม่พอขึ้นไม่ทันจะพังเยอะกว่าเดิมก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับท่อทางเดินน้ำมันอยู่ตรงที่มือผมชี้นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแคร้งเครื่องด้านขวานะครับ ท่อทางเดินน้ำมันตรงนี้จะทะลุนะครับ จะทะลุไปที่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ โดยนะครับท่อทางเดินน้ำมันเครื่องจุดที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ จะเชื่อมโยงนะครับ กับแคร้งเครื่องด้านซ้ายนะครับ ต่อกันกับกรองน้ำมันเครื่องว่าง่าย ๆว่า จากกรองน้ำมันเครื่องนะครับ จากกรองน้ำมันเครื่องนะครับ จะทะลุไปที่แข้งด้านขวาเลยนะครับถ้าเราประกบแข้งเข้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับ รู2รูนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมโยงกันนะครับ รูตรงนี้ที่มือผมชี้จะเชื่อมโยงกันกับแคร้งเครื่องด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านซ้ายเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ รูทั้งสองรูที่เพื่อนๆเห็นรูนี้นะครับ กับรูตรงนี้นะครับ จะเชื่อมโยงกันนะครับ ก็คือเป็นท่อที่ต่อมาจากกรองน้ำมันเครื่องจะไปที่ปั๊มน้ำมันเครื่องนั่นเองเด้อ นะครับเอานะครับ จาก แคร้งเครื่องด้านซ้ายมีกรองน้ำมันเครื่องใช่ไหมนะครับ น้ำมันเครื่องถูกส่งมาที่แคร้งเครื่องด้านขวามาที่ปั๊มน้ำมันเครื่อง นะครับ ทีนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ดูดน้ำมันเครื่องจากกรองขึ้นมาแล้วสร้างแรงดัน ส่งออกไปที่บริเวณตีนเสื้อสูบนะครับ นี่ส่งออกมารูนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับก็จะส่งเข้าไปที่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยรูตรงกลางเสื้อสูบตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ส่งน้ำมันไปที่ไหน นะครับ รูตรงนี้นะครับจะส่งน้ำมันไปที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ มันส่งน้ำมันไปที่เพลาข้อเหวี่ยงได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันชัดๆนะครับ เนี่ยนะครับ รูตรงกลางเสื้อสูบมันจะส่งมาที่ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ นี่รูตรงที่ผมชี้นะครับ มันจะทะลุมาที่ลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงด้านขวาของตัวรถนะครับ ทีนี้ไอ้รูที่อยู่ด้านขวาของตัวรถนะครับ รูตรงนี้แหละนะครับ จะเป็นรูส่งน้ำมันเข้ามาที่เพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้ นะครับไอ้เพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับ จะมีฝาปิดอยู่นะครับ ฝาปิดตรงนี้ห้ามฉีกห้ามขาดห้ามหลุดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวอุ้มน้ำมันไว้นะครับ เป็นตัวอุ้มน้ำมันไว้นะครับ อุ้มน้ำมันไว้ทำไมนะครับ อุ้มน้ำมันไว้นะครับเนี่ยนะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะมีรูสลักก้านอยู่นะครับ รูสลักก้านนะครับ ฝาปิดจะอุ้มน้ำมันนะครับสำรองนะครับให้น้ำมันไหลเข้าไปที่รูสลักก้านสูบนะครับ จากนั้นนะครับสลักก้านสูบก็จะเป็นตัวนะครับ สลัดน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่น ชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับ กระบอกสูบนะครับจำดีๆนะครับว่า ฝาปิดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับสำคัญเลยเป็นตัวอุ้มน้ำมันนะครับสำหรับหล่อเลี้ยงนะครับ ลูกปืนก้านสูบนะครับ แล้วก็สลัดขึ้นไปนะครับ หล่อลื่นชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนั่นเองนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งน้ำมันเครื่องจะถูกแยกขึ้นมาตามเสาเสื้อสูบนะครับ บริเวณเสาด้านบนขวานะครับ เสาด้านบนขวานะครับ มันขึ้นมาถึงฝาสูบนะครับ ก็จะถูกแยกออกไปที่รูละที่รูเล็กอีกหนึ่งรูนะครับ น้ำมันเครื่องที่ขึ้นมาตามเสาเสื้อสูบนะ จะแยกมาตรงนี้นะครับ บริเวณมือผมชี้นะครับ จะมีรูหนึ่งรูนะครับ รูตรงนี้นะครับจะส่งน้ำมันไปต่อที่ฝาครอบวาล์วนะครับเพื่อนๆรูตรงนี้จะส่งน้ำมันไปที่ฝาครอบวาล์วนะครับอ้าวแล้วทำไมนะครับ ไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงหล่อลื่นชุดกระเดื่องวาล์วเลยล่ะ นะครับทำไมถึงส่งไปที่ฝาวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ มันส่งไปที่รูไหนของฝาวาล์วเดี๋ยวมีให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจไปทีเดียวเลยนะครับ เอาเบิ่งเอานำกันพี่น้องนะครับ รูเมื่อกี้มันจะเชื่อมโยงมาตรงนี้ของฝาวาล์วนะครับ ที่ฝาวาล์วนะครับ ก็จะมีรูน้ำมันอีกหนึ่งรูนะครับ รูน้ำมันตรงนี้นะครับ เนี่ยน้ำมันจะมาเข้าตรงที่มือผมชี้นี่แหละนะครับบริเวณฝาสูบนะ แต่ทีนี้นะครับไอ้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างที่มือผมชี้อยู่ตอนนี้นะครับ จะมีรูฉีดน้ำมันเล็ก ๆ อยู่หนึ่งรูนะครับ รูฉีดน้ำมันเล็ก ๆ ตรงนี้แหละนะครับ จะทำหน้าที่ฉีดน้ำมันไปหล่อลื่นหล่อเลี้ยง ชุดแคมวาล์วกระเดื่องวาล์วนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆไล่วงจรน้ำมันดูดีๆสำหรับเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านบอกว่าทำเครื่องไปแล้วลูกสูบติดอีกนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ไล่ ตรวจเช็คท่อทางเดินน้ำมันเครื่องโดยเฉพาะนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องส่งไปที่ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพลาข้อเหวี่ยงสลัดขึ้นไปหากระบอกสูบไหมอันนี้เราก็ต้องไล่ทำการตรวจเช็คไปเป็นลำดับไปเป็นขั้นตอนนะครับสำหรับ ท่านใดที่ประสบปัญหาน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นมาหล่อเลี้ยงนะครับ ชุดฝาสูบก็ เสาน้ำมันนั่นแหละนะครับ เสาเสื้อสูบนะครับ อาจจะทากาวเยอะไปนะครับ น้ำมันก็เลยขึ้นมาไม่พอดับพอดีไม่เพียงพอนะครับ ก็ให้พิจารณาเรื่องการทากาวด้วยนะครับเพื่อนๆเอาคลิปหน้าพบกันกับวิธีดู mark เพลาข้อเหวี่ยงนะครับสำหรับ Honda Click 110i พบกันคลิปหน้าครับ ประกอบเพลาข้อเหวี่ยงครับเพื่อนๆ